สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะมาค่ะวันนี้เราทำนะคะปีนักษัตรคือปีฉลูปีฉลูวัวจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนา โทษทีค่ะ เรายังติดคำว่าลัคนาอยู่นะคะทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่มีนักษัตรปีฉลูนั่นเองนะคะช่วงเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ6เดือนหลังนี้ของคนที่เกิดปีฉลูวัวนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้และเทวดาประจำตัวสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนั่นเองนะคะจะมีผลดีผลร้าย6เดือนหลังนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเตรียมตัวรับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยค่ะนับจากนี้ชีวิตของคุณมันเปลี่ยนผ่านนะคะเริ่มเปลี่ยนผ่านไปในทางที่ดีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คืออะไรคะนี่คือ Six of Wands นะคะชัยชนะความสำเร็จของคุณคุณจะกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งสำหรับคนที่เกิดปีฉลูวัวนั่นเองนะคะคุณจะกลับ มีความสุขมีรางวัลในชีวิตนะคะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งแล้วคุณจะได้เจอคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาสำหรับคนที่มีคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หามีคู่สมรสอยู่แล้วครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีชื่อเสียงรักกันมากขึ้นแต่ถ้าคุณยังไม่เคยเจอคุณคนที่ยังไม่เคยมีคู่รักหรือว่าเป็นคนโสดนะคะคุณก็จะมีโอกาสได้พบคนที่ใช่ได้เจอคู่โซเมตของคุณนั่นเองค่ะมาค่ะตอนนี้เวลานี้นะคะช่วงเวลา6เดือนหลังนี้นะคะชีวิตของคนที่เกิดปีฉลูนะคะจะได้พบสิ่งใดโอกาสใดบ้างคะ6เดือนหลังนี้ปีฉลูจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ6เดือนหลังนี้คะ โอ้ มันกำลังจบค่ะ นะคะพลังงาน6เดือนหลังนี้คุณจะเจอนะคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะระวังเรื่อง อุบัติเหตุการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะมันกำลังจะจบลงภพตนุของคุณนี่คือภพตนุของคุณนั่นเองนะคะให้ระวังเรื่องอารมณ์และการเจ็บป่วยนะคะช่วงเวลานี้การเปลี่ยนผ่าน6เดือนหลังนี้นะคะต่อค่ะ ปาฏิหาริย์ถ้าคุณตอนนี้คุณมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังหรือเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่ชีวิตของคุณนะคะมีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตตอนนี้อีกาได้หลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณแล้วบางคนยังไม่หลุดนะคะแต่บางคนได้หลุดออกไปแล้วนะคะช่วงเวลานี้สายสัญชาตญาณที่ดีในชีวิตคุณกำลังเข้ามา คุณกำลังจะมี sixth sense สัมผัสนะคะ สัมผัสที่ 6 ให้คุณอยู่กับตัวเองนะคะ ช่วงเวลาวิกฤตในชีวิตตั้งสติให้ได้นั่นเองนะคะ เพราะตอนนี้ความสุขของคุณจะเข้ามาหาคุณเร็วมาก มันจบเร็ว มันก็เริ่มเร็วนั่นเองค่ะสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ปีฉลูวัวเนี่ยนะคะยังไงก็ปรับตัวเองได้เข้ากับทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณต้องอยู่กับตัวเองให้เป็น นะคะ เราบอกเลยคนที่เกิดปีฉลูนะคะ สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆ ทำสมาธิเยอะๆ แล้วคุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคที่คุณเป็นอยู่ณช่วงเวลานี้ นับถือศาสนาใดก็ให้คุณยึดติดกับศาสนานั้น นับถือศาสนาคำสอนคำสั่งสอน นั่นเองไม่ต้องไปยึดติดกับตัวบุคคลนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วคุณจะมีความสุข คุณเป็นคนที่มีความศึกษาหาเชี่ยวชาญ คุณเป็นคนคุรุครูบาอาจารย์ ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้ว นี่คืออะไรคะ นี่คือ หนึ่งดาบค่ะ นี่คือหนึ่งดาบนั่นเองนะคะ Eight of Swords นะคะ ความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นในปีนี้แหละค่ะ ปีมะเสงงูเล็กนะคะ มันกำลังจะเปลี่ยนผ่าน 6 เดือนหลังนี้ คุณจะได้พบกับความสำเร็จในชีวิต จากพลังงานที่ร้อนรุ่ม จะกลายเป็นพลังงานที่เยือกเย็นนะคะ ที่เยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยอสรพิษนั่นเอง ตัวคุณเป็นคนเก่ง ตัวคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ คนฉลูนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ เพราะเวลานี้คือการเปลี่ยนผ่าน สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องไปยึดติดนะคะ ให้เขาเข้าใจหลักธรรมศาสนาของแต่ละศาสนาที่สั่งสอนมา แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณโดยเร็วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคิงถือถ้วยนะคะ ความสุขความสำเร็จคุณเป็นผู้ให้เสมอมา คุณมีฐานันดรมีฐานะนะคะ มีฐานะที่ดีตั้งแต่คุณเติบโตมา คุณมีการศึกษาดี เป็นคนรอบคอบ เป็นคนเชี่ยวชาญ เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่มองคนอื่นทะลุปุโปร่ง ใครมาดียังไงคุณรู้หมด รู้ดี รู้ผิด รู้ชอบ รู้ชั่ว แต่บางทีมันก็อดไม่ได้นั่นเองนะคะ ในเรื่องอารมณ์นะคะ เราบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ผิด รู้ชอบ รู้ชั่ว แต่บางอารมณ์ก็ระงับโทสะของตัวเองไม่ได้นั่นเองนะคะ และตอนนี้ถ้าคุณนะคะ คิดจะทำการสิ่งใดชีวิตของคุณกำลังเจอจรัสอีกครั้ง คุณเป็นคนรูปหล่อพ่อรวยนะคะ แม่รวยฐานะการงานการเงินดีนะคะ แล้วชีวิตของคุณมีแต่ความเฟื่องฟู อย่าไปยึดติดกับอดีต เพราะอดีตก็คืออดีตให้คุณโฟกัสที่ปัจจุบัน เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถ ที่หาตัวจับยากนั่นเอง คุณเป็นคุณพ่อที่น่ารัก คุณเป็นคุณพ่อที่เป็นไอดอลของลูกๆคุณนั่นเอง ถ้าคุณมีลูกนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณเป็นคนที่หน้าตาหล่อเหลาสุขุม อยู่เฉยๆ คนก็ไม่ชอบคุณ คุณไม่ได้เจ้าชู้ด้วยตัวคุณเองนะคะ แต่ด้วยความเป็นคนสุขุมนุ่มลึกของคุณนั่นแหละค่ะ มันจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ The Wheel of Fortune นะคะ นี่คือดวงชะตาของคุณได้ปรับเปลี่ยนไปแล้วค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภเห็นไหมคะ The Tower ก็จริงแต่ว่า The Fortune ขึ้นมา หมายถึงว่าอุปสรรคปัญหาได้จบลงแล้วนะคะ การเปลี่ยนผ่านชีวิตของใหม่ๆของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เริ่มต้นเร็วมากค่ะนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภลุกขึ้นมาให้เร็วค่ะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นคนโมโหง่ายหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เพราะตอนนี้ดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนผ่านในทางที่ดี เพราะว่าคุณจะมีโชค มีทรัพย์ มีลาภ คุณสูญเสียบางสิ่งไป แต่คุณจะได้บางสิ่งกลับคืนมา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอเค นะคะ นี่คือรางวัลแห่งชีวิต Seven of Cups คุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ปาฏิหาริย์นั้นเป็นปาฏิหาริย์ในเรื่องโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง อสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บ้านหรืออะไรก็ตาม คุณอาจจะขายบ้าน แล้วก็ไปซื้อบ้านใหม่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะขายรถเพื่อไปซื้อรถคันใหม่ แบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่คุณจะได้บางสิ่งบางอย่างที่เป็นโชคลาภนะคะ วิกฤตในชีวิตของคุณได้จบลงแล้ว ตอนนี้เตรียมรับรางวัลโชคลาภของชีวิตของคุณได้เลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อค่ะ Oh my god นะคะ คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ นี่คือ Two of นะคะ Two of Coin หรือว่า 2 เหรียญนั่นเองนะคะ คุณจะ balance เรื่องรายรับรายจ่ายได้ การเงินจะไม่มีการติดขัด คุณจะหมุนเรื่องการเงิน คุณจะหมุนได้คล่องขึ้นนะคะ นับจากนี้คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะนะคะ นี่คือสิ่งใหม่ๆนะคะ ปล่อยฟูปล่อยวางไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามแต่ตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านในทางที่ดีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สามดาบ สามดาบคุณจะกลัวอะไรคะ คุณจะกลัวอะไรสามดาบนะคะ ในเมื่อถ้าคุณไม่ยึดติดมากเมื่อถ้าคุณไม่ยึดติด ถ้าคุณนะคะ ไม่เหนี่ยวรั้งนะคะ ปล่อยตัวเองให้ฟู แล้วคุณจะประสบความสำเร็จที่ผ่านมาคุณเจอวิบากกรรมในชีวิตก็คือวิบากกรรมคิดแบบนี้ แล้วคุณลุกขึ้นสู้นะคะ แหงนหน้ามองท้องฟ้าให้รู้ว่าคุณก็เป็นคนแน่ เมฆหมอกปกคลุมท้องฟ้าขนาดไหน แต่เมฆหมอกก็ไม่สามารถเปื้อนฟ้าได้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ไม่ว่าความอ่อมความยมนะคะ ที่คุณเจออยู่ณขณะนี้อะไรก็ตามในเรื่องความรักนะคะ ปล่อยวางค่ะ แล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ราชินีถือเหรียญนี่คือความสุขครั้งใหญ่ เงินทองคุณจะมีชีวิตชีวาอีกครั้ง คุณจะสวย คุณจะพาว คุณเป็นคนที่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่เหมือนอาบน้ำตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ชาวนะคะ คนที่เกิดปีฉลูวัวนั่นเองนะคะ การเงินทรัพย์สินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าคุณเป็นคุณแม่คุณบริหารลูกคุณได้ดี เป็นนักธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยม คุณเป็นคนที่นะคะ ชอบแบบว่าของแบรนด์เนม ชอบวัตถุนิยม อะไรที่คุณดูแล้วมันไม่เหมาะสมกับคุณ คุณจะไม่ซื้อนั่นเองค่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ คนที่เกิดปีฉลูนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง โอ้โห คุณ double เลยค่ะ เป็นคุณแม่ที่ดี เป็นภรรยาที่ดี เป็นนักบริหารที่ดีนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ช่วงเวลา 6 เดือนนี้ และสิ่งสำคัญที่คุณควรโฟกัสในเดือนนะคะ ณ ช่วงเวลา 6 เดือนนี้คืออะไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ โฟกัสในเรื่องความสุขนะคะ โฟกัสในเรื่องความสุขค่ะ คนที่เกิดปีฉลู คุณควรโฟกัสในเรื่องความสุข คุณจะมีการเดินทาง การไปพบปะสังสรรค์งานรื่นเริงต่างๆ และระวังคนรอบข้าง อสรพิษอยู่ข้างตัวเสมอ นั่นเองอย่าไว้ใจใคร แม้คุณจะมีความสุขก็ตามแต่ อย่าลืมนะคะ มีคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ เพราะฉะนั้นเรามีความสุข อย่าสุขเกินหน้าเกินตาคนอื่น นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าไปพูดความสุขเล่าความสุขให้ใครฟังเวลาคุณดีใจ หรืออะไรก็ตาม เพราะอย่าลืมว่านะคะ ทุกคนมีความอิจฉา ยิ่งเราไม่มีใครอยากให้เราเด่นเกินเขา ไม่มีใครอยากให้เราได้ดีกว่าเขาหรอกค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้ ช่วงเวลานี้ สิ่งใดจะให้คุณโฟกัสความสุขแล้วเรื่องอะไรอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ มันเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้รับคนที่เกิดปีฉลู 6 เดือนหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตคุณจัติก นะคะ คดีความต่างๆ เรื่องอะไรก็ตามแต่ช่วง 6 เดือนหลังนี้เตรียมรับความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตคุณได้เลยค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับเตรียมตัวเฉลิมฉลองถ้าคุณมีคดีความ คุณก็จะชนะคดีความนั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกปลดล็อกด้วยตัวคุณ และด้วยช่วงจังหวะชีวิตของคุณด้วย เตรียมตัวรับความสุขเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ คนที่เกิดปีฉลูวัวนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะณช่วงเดือนกรกฎาคมคุณจะมีการเฉลิมฉลองอะไรก็ตามแต่ให้คุณไปได้เลยค่ะนะคะแม้ว่าคุณจะอ่อมจะยมสถานการณ์กำลังจะบีบคั้นนะคะเร่งรัดให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆยิ่งคุณเดินทางมันจะทำให้คุณมี passion สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณในเดือนกรกฎาคมนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เริ่มต้นในชีวิตคุณแล้วนั่นเองในปีมะเสงปีมะเสงเป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านโชคชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะแต่ว่าช่วงวิกฤตมันก็มีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณอ่อมคุณยมนะคะช่วงวิกฤตก็ยังมีแต่ถ้าคุณเลิกอ่อมเลิกยมพลังงานของคุณดีนะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จในเดือนกรกฎาคมนี้ถ้ามีเรื่องคดีความหรืออะไรก็ตามแต่นะคะชีวิตของคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องการเงินนี่คือ Four of Wands คุณจะมีเงินเก็บคุณจะมีเงินออมคุณจะรักและห่วงแหนเงินมากขึ้นคุณเป็นคนที่จับจ่ายใช้สอยในเรื่องการเงินเนี่ยมีเงินเยอะก็จริงแต่ใช้จ่ายเงินเยอะนะช่วงเวลาหนึ่งแต่พอช่วงเวลานี้คุณได้เรียนรู้แล้วว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้คุณจะรักเงินเข้าใจมากขึ้นคุณจะห่วงแหนเงินมากขึ้นคุณเป็นคนเป็นเศรษฐีที่รู้จักใช้เงินนั่นเองนะคะเป็นคนที่ใช้เงินเป็นนะคะนี่คือ Four of Pentacle หรือ Four of นะคะคอยนั่นเองนะคะทุกคนคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้ในเดือนกรกฎาคมคุณจะเริ่มมีเงินเก็บเงินออมมากขึ้นนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณไปไหว้ศาลหลักเมืองหรือยังคะคนที่เกิดปีฉลู นะคะนี่คือไฮโลแฟนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาพุทธอิสลามซิกฮินดูหรืออะไรก็ตามแต่คริสต์ก็ตามแต่นะคะให้คุณไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือศาลหลักเมืองนะคะณช่วงเวลานี้นะคะคุณปรารถนาเรื่องเงินเรื่องความสุขตั้งหลักตั้งฐานได้คุณจะประสบความสำเร็จศาลหลักเมืองมีทุกจังหวัดนะไม่ใช่จะมีแค่ในประเทศไทยในต่างประเทศก็มีที่ศาลหลักเมืองเสาหลักของบ้านคุณก็ได้นะคะเสาหลักที่เป็นเสาเอกอันไหนที่เป็นเสาเอกบ้านคุณนั่นแหละค่ะคุณไหว้ตรงนั้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้านของคุณแล้วความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งร่ำรวยแต่ถ้าใครอยู่คอนโดอยู่บ้านเช่าให้คุณไหว้ที่ห้องของคุณสักการะแล้วคุณจะเปิดโชคเปิดลาภนั่นเองค่ะนี่คือความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดปีฉลู Congratulation ของคนที่เกิดปีฉลูในปี 2568 นี้การเลื่อนผ่านชีวิตของคุณนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเพราะอะไรคะ เพราะการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้นะคะ มีการเปลี่ยนผ่านให้คุณได้รับแต่ความสุขในชีวิต ครอบครัวชัยชนะความสำเร็จของคุณกำลังจะเข้ามาหาคุณในเดือนกรกฎาคม และยาวไปถึงเดือนธันวาคมนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณไปไหว้ศาลหลักเมืองเลยค่ะนะคะศาลหลักเมืองที่ไหนก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้ไหว้ศาลหลักเมือง ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นโบราณสถานอันเก่าแก่ ที่ผุพังอ่ะที่เคยเขามีการสู้รบกันอ่ะอาจจะเป็นพระนครศรีอยุธยา โทษทีค่ะอาจจะเป็นพระนครศรีอยุธยาหรือที่ไหนก็ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าๆอ่ะคุณไปไหว้เลยค่ะนะคะแล้วชีวิตกลับมาคุณจะมีแต่ชีวิตที่มีความสุขชีวิตคุณจะกลับร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะคะโอ้โหคนปีฉลูเรายกมือให้เลยค่ะแล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออมเงินนี้มาจากไหนคะ เงินนี้มาจากพืชไร่พืชสวนของคุณ ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับพืชไร่พืชสวน หรือธุรกิจการงานอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณจะมีเงินฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวมาถึงแล้ว อยู่ดีๆเงินก็เข้ากระเป๋าไหลเข้ากระเป๋าแบบนี้ทันตั้งตัว 6 เดือนนี้เป็นฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวเงินทองของคุณนะคะ แต่ว่าอย่าทำตัวเด่นนะคะ อย่าทำตัวเด่นเราขอแบบว่าบอกนิดนึงบอกกล่าวนิดนึงเตือนเตือนนิดนึงนะคะอย่าทำตัวเด่นอย่าทำตัวว่าตัวเองมีเงินเพราะเมื่อเรามีเงินคนอื่นก็จะเข้ามากอบโกยมาหวังผลประโยชน์จากเรานั่นเองต่อค่ะ ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่แหละค่ะอย่าทำตัวเด่น เมื่อนะคะเพราะว่าเมื่อเราทำตัวเด่นมีเงินมีทองคนอื่นก็จะเข้ามาหาเรามากอบโกยเอาจากเราให้เราเรียนรู้คุณได้ผ่านจุดที่เจ็บปวดมาแล้วก็คือ5ดาบ5ดาบเนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะผ่านมาแล้วการที่คุณไม่เหลือใครสักคนเวลาคุณมีปัญหาเพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะคุณจะกลับไปที่เดิมหรือเรื่องคดีความก็ตามแต่นะคะให้คุณ เช็คเอกสารเรื่องคดีความดีๆถ้ามีเรื่องคดีความหรือเอกสารการซื้อขายอะไรก็ตามแต่ให้ระมัดระวังมีความรอบคอบในเรื่องเอกสารของคุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถมากไม่ต้องกลัวสิ่งใดนะคะเพราะช่วงเวลานี้ความโดดเด่นความที่เป็นคนห้าวหาญกล้าสู้ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณนะคะเหมือนฉลูเหมือนวัววัวที่ถึกและทนนะคะวัวที่ถึกและทนนั่นแหละค่ะตัวของคุณเป็นอย่างนั้น Page of นะคะ Page of Swords นั่นเองนะคะก็คือเด็กคุณเป็นคนที่ชอบโลดโผนชอบความท้าทายแม้ว่าร่างกายคุณจะเจ็บหนักขนาดไหนคุณได้ผ่านเรื่องเลวร้ายคุณก็จะปิดบังซ่อนเร้นบาดแผลนั้นไว้เพื่อลุกขึ้นสู้เพื่อจะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณนี่คือความแข็งแกร่งคุณเห็นวัวเวลามันโดน เสี้ยนหนามบาดหรืออะไรไหมคะ มันไม่เคยร้อง มันไม่เคยโวยวาย ก็เหมือนตัวคุณนี่แหละค่ะ เจ็บมากขนาดไหน คุณก็ไม่เคยโวยวาย คุณก็ไม่เคยร้องขอให้ใครช่วยนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god Hi พี่เดนขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณฮิวใจด้วยตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่นะคะ มุ่งสู่นะคะ มุ่งสู่ธรรมะนะคะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหน คุณเป็นที่ปรึกษาของคนอื่นได้ บางคนเป็นหมอเป็นพยาบาล คุณจะประสบความสำเร็จในการเป็น healer healing ใจคนอื่น เป็นที่ปรึกษาของคนอื่นได้ดี บางคนบวชเป็นพระบวชเป็นชีก็มีนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะสวย คุณจะพาวขึ้น มีเสน่ห์เป็นที่หมายปองของคนอื่น ณ ช่วงเวลานี้คุณมีพรสวรรค์จงดึงพรสวรรค์ของคุณออกมา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ช่วงเวลานี้ให้คุณไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองหรือไหว้เจ้าที่บ้าน ไหว้ศาลพระภูมิ ไหว้ในห้องคุณในคอนโดคุณก็ได้ค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ แล้วชีวิตของคุณจะมีแต่เฟื่องฟู คุณปรารถนาจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณก็จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประดับยศ การเดินทาง คุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนชอบเดินทางนะคะ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วย้ายถิ่นฐาน ย้ายถิ่นฐานไปไหน ย้ายถิ่นฐานไปอีกสาขาหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่ง นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับสำหรับคนที่เกิด คนที่เกิดปีฉลู และบางคนถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะมีการพุ่งทะยาน มีการนะคะ ได้รับคำชื่นชม ได้โล่รางวัลเกียรติยศอย่างใหญ่หลวงคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา คู่ครองของคุณก็เป็นคนที่คู่ศีลเสมอกัน เป็นคู่ที่เหมาะสมหากันจนเจอ ถ้าใครยังไม่มีคุณจะเจอคู่ที่ใช่ในเวลาที่ต้องการ แต่ถ้าคุณมีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ครองของคุณเป็นคนที่นิสัยคล้ายคุณเป็นคนธรรมะธรรมโมเหมือนกันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคน เชื้อชาติศาสนาใดก็ตามนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับของคนที่เกิดปีฉลูวัวนั่นเองค่ะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ